เสียงอะไรมาเนี่ยเสียงอะไรมาแป๊ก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 เนี่ย เสียงอะไรมาครับเสียงอะไรมาครับแป๊ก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 ไง วันนี้มีมาหลายโยมตัวนี่เนาะโอ้คิดว่าจะไปนางหมดตัว คิดว่าจะไปใส่ปุ๋ยกันหมดตัวนี่นะ โอ้ ไอ้ว่าจะมีโยมมามาโยมจะไปใส่ โยมจะไปใส่ปุ๋ยหมดนาหมดแล้ววะวันนี้ ฝนดีน้ำดี โยมแม่โยมแม่สนิทที่ใบหวยนี่
ยังไงยังไง
นะ แม่สนิทที่ให้หวยนี่ ให้หวยฉันเด้อพอถูกจะมีหนึ่ง
นี่ไงหวย
ไหน โอ้มัน
เวลา
อ๋อ ป้าโถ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 
สามเน
โยมยังมอง ยังมองตาดีอยู่เนาะฉันยังมองไม่เห็นเลยอยู่
มาศึกษาเล่าเรียน นักธรรมชั้นโท
ไอ้ตัวนี้น่ะมันเขียนไว้เขาเขียนไว้ใส่
นักธรรมชั้นโท และนักธรรมชั้นเอก
ใส่ของคนบวชน่ะ ใครสูงเท่าไร
ที่สำนักวัดหนองหัวฟาน
เขาจะจัดผ่าให้ นี่แสดงว่าคนคนบวชนี่สูงร้อยเจ็ดสิบ เขาก็เลยจัดชุดให้
นั่ง นั่งพระก็ถูกเลย
ไม่ใช่หวยเด้อ อย่าไปตีหวย
นั่งแถวหลังถูกก่อน ยังนั่งแถวหน้าไงนะ
เอา อันนั้นสสมาจากไหนล่ะคือแต่งตัวงามไปแล้ววันนี้ โอ้จังผักอะไรรู้นี่ผักอะไรนี่สสไหนนี่ นะแม่พูนสสมาจากผักไหนนี่มาหาเสียงเถอะนี่ เงินผมอะไร
หาผักไม่ได้เลย
อันนี้อัน เขามีโอ้จำผักว่าได้นี่
มีผัก
โอ้ย อันนี้ผักอันนี้อันนี้อันนี้ผักไอ้ผักโจดน้องไอ้จอนพัฒนา
มาด้วย
อันนี้ผักโจดน้องไอ้จอนพัฒนา
มาด้วยบารมีของ พระมหาอำนวยธรรมสุทโธ
ผัก ผักน้องโจดพัฒนาหรือว่าโจดน้องไอ้จอนนะว่า
เจ้าอาวาสวัดหนองหัวฟาน ท่านมีเมตตาให้ จิตโยมมา
วันนี้ก็เวนเพน
ช่วยกันด้านนี้
ชุมชนหนองแพร้อมหนองน้ำรั่วได้มาถวายภัตตาหารเพลแก่ภิกษุสามเณร
ก็มาทุกวันนะครับ ทุกวันมาทุกวัน
ที่มาเรียนนักธรรม
ยามกินก็ไม่ได้นอนยามนอนก็ไม่ได้กิน
และบาลีที่วัดหนองฟานตำบลหนองฟานอำเภอขามเสียแสงจังหวัดนครราชสีมา
นายกไปหาทุกวันนายกเข้า
วันนี้พอสมานมานานวลเกษตรมาด้วย นวลพฤกษ์ก็มาด้วยพระเต้ย
พยายามทำให้นอน
อ่านวลพฤกษ์ก็มา นวลบ้านนาก็มานะครับ
ยังอยู่กับพระอยู่แล้ว
น้องโจทย์ก็มา ครับผม มานาน้องโจทย์
นายก นายกก็ที่อยู่กับอาจารย์ตลอดไป ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ด้วยบารมีของ
มาเวท
เจ้าอาวาส วัดหนองหัวฟาง
บ่เบา
มีมนต์ครับมีมนต์ครับ